ด้วยสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ในประเทศของเราเนี่ย ครั้งนี้รุนแรงมากเลยจัดว่าเป็น มหาอุทกภัยอย่างที่สื่อต่างๆทั้งหลายได้เสนอข่าวตลอดมาระยะเดือน2เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นร้ายแรงเท่าขนาด ครั้งนี้ในประเทศไทยเลยดังนั้นเนี่ยดิฉันในฐานะที่เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษก็จะฉวยโอกาสอันนี้แหละค่ะ เชื่อมโยงความรู้ด้านภาษาอังกฤษเกี่ยวกับน้ำท่วมให้เด็กๆในชั้นประถมศึกษาของดิฉันเนี่ย ได้รับทราบคำศัพท์ต่างๆที่มาที่ไปการเรียงประโยคที่เกี่ยวข้องกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะซึ่งไม่ใช่เพียงแต่ว่าคุณครูในวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นเราก็ยังจะต้องเชื่อมโยงไปถึงคุณครูวิชาอื่นๆด้วยนักเรียนคะการบ้านที่คุณครูให้ไปเกี่ยวกับคำศัพท์ น้ำท่วม ลูกได้ทำมาให้คุณครูหรือยังคะ ทำเอาขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอเค น้ำท่วมนะไม่ใช่น้ำเฉยๆถ้าน้ำเฉยๆเราเรียกอะไร water ถ้าน้ำท่วมแล้วคะ flood อ้าวดูนักเรียนดู so let's see tell me the word that you have got on your paper 1 2 3 ยกมือนะ raise your hand ในชั่วโมงก่อนที่จะมีการเรียนการสอนเนี่ยดิฉันได้ให้การบ้านเด็กๆนะคะหาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับน้ำท่วมคำศัพท์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ยากคำศัพท์ง่ายได้ทั้งสิ้นแต่ขออย่างเดียวเท่านั้นแหละค่ะให้เกี่ยวกับน้ำท่วมเด็กๆก็จะไปหาคำศัพท์ต่างๆมา one two three you
Disaster
disaster disaster แปลว่า
ประสบภัยหรือภัยพิบัติ
ประสบภัยภัยพิบัติภัยพิ คำศัพท์แต่ละคำที่เด็กๆหามาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วต้องการให้เชื่อมโยงกับสภาพสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ เด็กๆเขาพยายามหาเหตุผลเพราะว่าคำของเขาเนี่ยเขาได้คำมาคำหนึ่งเนี่ยในความคิดของเขาเนี่ยคำของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ต้องใช้คำนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูถามว่าทำไมมันจึงมาเกี่ยวข้องกับน้ำท่วม เขาจะต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกว่าเอ๊ะคำของเราที่เราคิดได้อุตส่าห์เขียนได้อุตส่าห์ท่องได้อุตส่าห์มาเขียนบนกระดานดำเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมอย่างไร คือเป็นการสร้างจินตนาการอย่างหนึ่งสำหรับวัยของเขา เป็นจินตนาการตามวัยค่ะ อันนี้สิ Blood Blood What does it mean?
ปัญหาในการแต่งประโยคนะคะเด็กมักจะลืม verb to be เด็กจะคิดสั้นๆ ง่ายๆ คือซึ่งเป็นไปตามวัยของเขานะคะ จะให้ครบถ้วนเป็น grammar ครบถ้วนเลยเนี่ยไม่ได้ อันที่สองเวลาเป็นเอกพจน์พหูพจน์เขามักจะลืม s คือต้องไกด์เขานิดนึง ซึ่งเขาอาจจะรู้คือเราต้องย้ำคิดย้ำทำนะคะ เขาจะได้จำได้ Look at this picture. What do you see in the picture? How many dogs are there?
Two dogs.
ทำไม dogs ต้องเติม s อะลูก
มีสอง
สองตัว Two dogs is หรือ are? Two dogs are
In the boat.
In the boat มันเรือด้วยเนี่ยแพแล้วสิทีเนี้ยเอาเปิดดูซิแพมีเหรอ มีแพด้วยเหรอทำไมมีแพล่ะ หาไว้เหรอคะ ไหนไหนไหนโอ้เก่งมาก good เห็นไหม ถ้าเราหาคำศัพท์ไว้เวลาเราติดขัด ล้วงตำรามาหาการขึ้นมาดูได้เลย เก่งมาก Two dogs again. Two dogs are on the raft.
พอทุกกลุ่มได้ประโยคได้ภาพมาแล้วเนี่ยเราก็ให้ตัวแทนของกลุ่มเนี่ยเอามานำเสนอชิ้นงานของตัวเองนะคะโดยการเอามาติดบนไวท์บอร์ดในชั้นเรียน จากนั้นก็มีการตรวจสอบประโยคความถูกต้องคุณครูก็ดูว่าภาพนี้เป็นอะไรเป็นยังไงเด็กๆแต่งประโยคว่าอะไรมาบ้างถูกไหมถูกอย่างไรผิดอย่างไรเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของรูปประโยค Let's see นักเรียนดูนะคะมีรูปพระหนึ่งรูปพระหนึ่งรูปและเรือหนึ่งลำ นักเรียนคิดว่าเราจะแต่งภาพประโยคนี้ว่าอย่างไร The monk พระกี่รูป หนึ่งรูป is or are is เอา is on the ว่า three cars in water อันไหนถูกอ่ะของกลุ่มนี้ถูกหรือของพวกเด็กๆถูก
เด็ก
ของพวกเด็กๆถูกเพราะว่าอันนี้มันไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มี are ไม่มี verb to be ในตอนแรกที่ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์มาส่งเนี่ยนะคะ เด็กก็จะเห็นแค่ว่าอย่าง car นะคะก็เด็กก็คือว่ารถยนต์รถยนต์ก็คือรถยนต์ธรรมดาไม่มีความรู้สึกแต่เมื่อเด็กได้มองเห็นภาพรถยนต์ อยู่ในสภาพที่น้ำท่วม ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วว่าเสียดายรถสงสารรถต้องเสียเงินค่าซ่อมรถเขาจะเกิดความรู้สึก ที่เกี่ยวข้องกับ รถยนต์คันที่มันถูกน้ำท่วมไม่ใช่รถยนต์คันที่เขาเอาคำศัพท์มาให้คุณครูตั้งแต่ตอนแรก อ้าวทีนี้มาเล่นเกมกันดีกว่า What is this? What is it? It's a ถุงยางชีพ What is this? A bag. Okay. ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ดิฉันก็ให้นักเรียนได้รู้จักกับถุงยางชีพนะคะซึ่งเป็นของจริงที่นำมาให้นักเรียนดูเนื่องจากจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะไม่มีอุทกภัยครั้งนี้เลยเด็กๆจะได้ยินแต่ถุงยางชีพถุงยางชีพไม่ทราบเลยว่าถุงยางชีพหน้าตาเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้างก็เลยทำให้เกิดไอเดียที่จะเล่นเกมนี้ขึ้นมาคือให้เด็กเนี่ย คลำดูเอามือเขาจับเข้าไปในถุงแล้วให้ทายว่าของในนี้คืออะไร เด็กๆพอจับส่งตัวแทนของกลุ่มออกมาพอได้ปุ๊บกลับไปบอกเพื่อนตัวเองว่าโอ้ได้ อันนี้นะคำคิดดูว่าเป็นยาสีฟันตายแล้วยาสีฟันภาษาอังกฤษว่าอะไร ถ้าเด็กตอบเพื่อนในกลุ่มช่วยกันตอบช่วยกันคิดได้แล้วเนี่ยก็จะมาเปิดบัตรคำเพื่อให้เรียนรู้ว่าคำนี้ยาสีฟันนะ toothpaste คุณครูก็จะสอนคำอ่านที่ถูกต้องให้เด็กๆ โอ้ what is it? Toothpaste โอเค ถูกไหมคะ ถูก จากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้สิ่งที่นักเรียนได้เห็นแล้วก็ชัดเจนคือการอะไร เราต้องทำไมกัน
การช่วยเหลือและสามัคคี
ถูกต้อง helping H E L P I N G อ้าว helping ช่วยเหลือกันแล้วทำไมกันอีก
สามัคคี
สามัคคี มันจะยากไปสำหรับลูกหรือเปล่า อีกคำหนึ่ง
มีน้ำใจ
เอามีน้ำใจแบ่งปันไหม Sharing and sharing are important. สรุปแล้วในสังคมต้องมีการทำไมคะ helping ต้องทำไมกันลูก ช่วยเหลือกัน and sharing ต้องมีการแบ่งปันกัน จะเห็นว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยนะคะเกิดอารมณ์ร่วม เขาสามารถที่จะกลั่นเอาความคิดของเขาเนี่ยนะคะออกมาเป็นคำที่มีความหมาย โดยที่ไม่ต้องใช้รูปภาพเป็นสื่อเลย สิ่งที่ปรากฏแล้วก็จะเป็นผลที่เด็กจะได้รับความรู้จากคำศัพท์ที่เราได้ทำในครั้งนี้กิจกรรมนี้นะคะ เราไม่ได้หวังถึง 100% ว่าเด็กจะต้องรู้ทุกคำ ที่ปรากฏอยู่บนกระดาน นะคะ เพียงแต่ว่าให้เด็กได้รู้บ้าง ซึ่งวิธีการสอนที่ดิฉันได้ใช้สอนในวันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นวิธีการสอนที่ประสบความสำเร็จค่ะ